วันนี้กินข้าวเที่ยงเพิ่งกด แม่บอกว่าไม่เห็นหน้าลูกก็เลยเดี๋ยวให้แม่เห็นหน้าลูกก่อน ที่ว่าคุยโทรศัพท์กับแม่เมื่อคืน
แม่เห็นหน้าลูกจริงไหมนี่
เออแม่บอกแม่ไม่เห็นหน้าลูก
ลูกถ่ายวิดีโอทีไรลูกก็ซูมหน้าลูกตลอด
ลูกนี่หน้าเต็มกล้องอ่ะ
เห็นหน้าแม่เห็นหน้าลูกแล้วใช่ไหมคิดถึงมาก ดู
วันนี้ก็กินแค่ข้าวปั้น กินแค่ข้าวปั้นแล้วก็ว่าจะกินขนมปัง ก็ไม่รู้ว่าคนที่นี่พ่อแม่เขาสอนมายังไงเขาชอบโชว์พาวมากเลยอ่ะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวดูนี่ดูนี่ดูนี่ อ้าวจบแล้ว
ไม่แล้วคือขอบอกก่อนว่า
เอก
ถ้าเก่งจริงๆแล้วโชว์ไม่เครียดแบบคราวที่แล้วที่เขามาตีลังกาคือไม่เครียดแต่นี่ อีกมัน เอาอย่างนี้เอาถ้าไปเด้าเชียร์กลางใส่กลางวงที่วงแตกเอา
โอ้ เก่งมากเลยตอนเที่ยงก็จะเป็นตอนโอ้ยเดี๋ยว
เป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละ
ลืมก่อน อารมณ์ตอนเที่ยงที่มหาลัยก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วก็มีวง music มี แสดงดนตรีแต่ว่าวันนี้ ก็มีการเต้นข้างหลังแล้วก็มีเต้นยาง เนี่ยอย่างเงี้ย วันนี้บังเอิญมานั่งเจอ
แถวบ้านก็เรียกว่าไอ้แสดง แสดง
ผิดใจกดไลค์คำพูดไปมัน
เฮ้ยวันนี้เรียนสนุกดีจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าไอ้ที่เรียนกับอาจารย์โอสดาฟังอ่ะออกหมดเลยนะเพื่อนๆสนุกมาก
ออกหมดเลย บังเอิญว่าเราไม่ได้ทำกันบ้านเราก็เลยไม่รู้
เอาเป็นว่าขอกินข้าวเที่ยงต่อกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว สวัสดีแม่ บิวถ่ายตัวเองก่อนเดี๋ยวแม่บอกว่าแม่ไม่เห็นหน้าบิว
กลางวันก็พูดอย่างนี้ค่ะ
ตอน <laughs> วันนี้จะเห็นหน้าทั้งวันไง
ไม่เห็นวันไหนบิวไม่ถ่ายตัวเองก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีนิดเดียวไงอันนี้วันนี้มาทำอาหารเย็นกินกัน
พูดเล่นแซวเล่นนะแม่
ทำอะไรนะ
บิวทำคนเดียว
ไม่ใช่สปาเกตตี้อ่ะ
บิวกับก้อยทำกันอยู่สองคน
เขาเรียกว่าอะไรโซบะ
ยากิโซบะ
ยากิโซบะเผ็ดเพราะว่าใส่พริกไอ้กัด ก้อยทำโจ๊กกินกับอะไร
โอเค
โฮเก้
มาทำอย่างเดียวทำสลัด
ทำสลัดแล้วยังไงทีนี้
ซื้อข้าวกล่องมากินด้วยเอาสลัดก็ไม่ถือว่าทำนะเอาผักมาใส่แล้วก็เอาเทน้ำสลัดเท
เทน้ำซอสนี่น้ำสลัด
อร่อยอยู่
น้ำสลัดซื้อมาโกมา
100 เยน105 เยน
หนักอยู่นะ
มันเป็นน้ำสลัดญี่ปุ่น
เออน้ำสลัดญี่ปุ่น
วันนี้เหนื่อยจนแบบไม่มีอารมณ์จะทำอะไรแล้ว คือดูขนาดเพื่อนๆยังมีแรงทำโจ๊กทำอะไรกัดไม่มีเลย
ข้าสุดท้ายเรียนวิชาเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ
มันโหดมากเลยอยากร้องไห้
เรียนมันเป็นวิชาวัฒนธรรมเป็นความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมคือเขาที่เขาให้แบ่งกลุ่ม discussion กันเพราะว่าเขาอยากให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างคนแต่ละประเทศแล้วก็ในการสอนอ่ะ
discussion แปลว่าอะไร
อภิปรายแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ที่ดูหนักขนาดนี้แล้วให้ไปเรียนรู้วะ
โอ้ตายตาย ก็เลยแบบ <coughs> ก็สนุกดีกลุ่มบิวอะผู้หญิงหมดเลย มีบิวคนไทยหนึ่งคน มี คนอังกฤษหนึ่งคน แล้วก็อีกสามคนน่ะเป็นคนญี่ปุ่น ก็โอเค กลุ่มผู้หญิง ชื่อกลุ่มว่า ชิเก้น
ข่าวกรุ๊ป
กลุ่มเป็ดอาฮิรุ
กลุ่มเป็ดดัก
กลุ่มเป็ด เป็ด
<laughs> เฮ้ยอย่าพูดดังเดี๋ยวพี่กดว่า
แล้ว ทั้งกลุ่มนี้5 คน
เออ
มีผู้ชาย3 คน ผู้หญิง2 คน ผู้คนญี่ปุ่น3 คน คนมาเลเซีย1 คน แล้วคนไทยสวยๆ1 คน
อืม
ของก้อยผู้หญิงสองคนนอกนั้นเอ้ยผู้หญิงสามคนผู้ชายสามคนแต่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงมีแบบเป็นคนแก่กันอ่ะ
อืม
ก้อยนั่งข้างๆนาโอมินาโอมิเป็นเหมือนแบบเขาอยู่แต่เมืองนอกมาแล้วทีนี้เขาได้ทุนมาเรียนที่นี่อ่ะแล้วเขาพูดอังกฤษกับก้อยก้อยตอบญี่ปุ่นกับเขาเขาพูด
เห็นอยู่
อืม
อังกฤษก้อยตอบญี่ปุ่น
เขาพูดญี่ปุ่นไม่ได้อะ
เขา
พอพูดได้ก็คงไม่อยากพูดอะเนาะมันเป็นคลาสอังกฤษ
เขาคงอยากจะพูดอังกฤษมั้ง
อืม เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนเหนื่อยมากปวดหัวสุดๆเลยจี๊ดวันนี้จี๊ดจริงๆจี๊ดทั้งวัน
เหนื่อยมาก รู้สึกหนหวยกับตัวเอง
แล้วก็อยากจะบอกว่าคาบเรียนญี่ปุ่นตอนกลางวันอ่ะมีคนมาเพิ่มคนนึง ทีนี่จี๊ดสุด
พูดเก่งมาก
รู้ไหมว่าเขาพูดนานิกะบ่อยมาก
นั่นกะ
เออนันกะนันกะมันไม่ความหมายว่านานิกะเหรอ
พูดทำไมอ่ะเอโต
อืมบิว
มันเหมือนเอโตแต่ว่านั่นกะมันจะเป็นแบบว่าพูดแบบวัยรุ่นพูดมั้งไม่รู้เหมือนกัน
บิวเออบิว ตอนแรกบิวคิดว่าอ้าวมันภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นมันพูดบ่อยมากบ่อยจนบิวถามนันไอ้นันอ่ะนันก็เลยบอกว่าภาษาญี่ปุ่นแล้วมันก็เขียนคันจิให้ดูก็เลย
นั่นค่ะ
เออบิวก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาพูดบ่อยนะโยคุฮานาชิมาเนี่ยใช่ไหมไอ้นันก็บอกว่าใช่พูดบ่อยบ่อยจนบ่อยจนเรารู้เลยว่าพูดบ่อย
ติดเป็นนิสัย
แต่เขาดูด้านข้างน่ารักมาก
ใช่น่ารักจริงๆน่ารักแก้มวันนี้แหละ
มองหน้าตรงๆเลยน่ารักมาก
ตายนี้แบบ
แก้มแดงมาก
คนนี้ก็จองชื่ออะไรนะ
แล้วนั่งข้างๆแกละลายไหมเหรอ
โอ้
เธอนั่งข้างใช่ไหมฉันนั่งต่อหน้าฉันแบบ
ย
จะบอกว่าวันนี้แฟนคุณแม่จะพูดอะไรมองหน้าหนูตลอดเลย
เออเฮ้ยมัน
เขาพยายามสบตากับหนู
ไม่ได้นะเว้ยมันไม่ได้บิวแบบต้องได้กระซิบ
ขี้อายเป็นคนขี้อาย
พี่ชายทำอะไรดูวันนี้พี่ชายทำอะไร วันนี้ทำข้าวผัด
ไม่ได้เจอ
<laughs> น่ากินเนาะเอาข้าวอันเก่ามาทำ
กินโอ้ย
อืม
ทำได้ไม่ใต้
นี่โอ้ยมากเลยยังไม่ทันได้ใส่อะไรเลยเอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนพบกันใหม่บ๊ายบาย
จดจำ
ตอนนี้ 3 ทุ่ม 6 นาทีฝนตกค่ะผู้ชม ญี่ปุ่นฝนตก ขอย้ำ ประเด็นมันตกคือว่ามันจะหนาวกว่าบ้านเราไง ดูสภาพสองคน
ไม่เป็นไรเลย
เออ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่เป็นไรเลยผ้าเช็ดตัวเปียกตากไว้ไง ลืม เข้ามาถึงอ้าวฝนตกไปดูสิ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
แต่หนาวจัง ว่าวันนี้หนาวแปลกๆว่าจะปิดรายการตั้งแต่อยู่ห้องครัวแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ไงว่าเดินมาเจอฝนตกพอดี เอาเป็นว่าวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปด้วยคลิปนี้กับเพลงนี้ ไปฟังเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เพลงอะไรอ่ะ
ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมาหา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า